ไม่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังมาแล้วครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วครับพี่ งูงูลากหมาไปเหรอครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพอดีเจ้าหน้าที่เขาเอาอุปกรณ์มาแล้วแป๊บนึง ตัวใหญ่ไหมครับลุง ครับอ่าเดี๋ยวนะ ครับครับ แล้วหมารอดไหมครับ โอ้ย งูอะไรครับพี่
เหลือมมั้ง
ใหญ่ไหมฮะ
เหลือมันใหญ่หมาตัวใหญ่มันยังมันยัง
หมาอยู่ไหนครับลุง
นี่ไงอยู่นี่
เอ้า
แต่แต่งูมันปล่อยไปแล้วใช่
เดี๋ยวรอ
คนมาเยอะๆเขาปล่อย
โอ้มันลากหมาเข้ามานี่เลยครับ
ลากมานี่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงกู้ภัยกำลังมาแล้ว หนูลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้กู้ภัยออกไปฮะหมาหมาใครครับ
ไม่รู้
อ่ะแล้วแล้วลุงลุงไล่มายังไงครับ
ก็เขาเห็นกันเขา เออเขาบอกว่างูหมามันร้องโหยหวนไง
แล้วลุงเห็นเห็นตัวงูหรือยังฮะ
คนเขาเห็นกัน
อ๋อครับ
เห็นแล้ว เห็นแล้วมันปล่อยไปแล้ว
อืม
มันจะลุยเข้ามาเลยบอกโอ้ยเขาไม่กล้ากันมาไงเขาบอก
ครับ ครับ
กลัวทำไมงูเหลือมมันก็ไปมันไปปล่อยหมามันก็ปล่อย
อ๋องูงูเหลือมลากหมาตัวนี้เข้ามาจะมากินนะครับ
รัดอยู่รัดเพราะมันขา
ครับ ลุงจ้าลุงเดี๋ยวลุงออกไปลุงให้กู้ภัยเข้ามาเลยนะฮะกู้ภัยอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวลุงให้กู้ภัยเข้ามาเอาหมาเลยนะครับ อ๋อ หนูรอดแล้วลูกนะ รอดแล้วนะครับเดี๋ยวกู้ภัยมาช่วยหนูนะลูกนะ นี่นะครับก็เป็นเหตุการณ์สดๆเลยนะครับที่มีงูเหลือมขนาดใหญ่ได้ทำการรัดหมาตัวนี้นะครับซึ่งเป็น น่าจะมีเจ้าของนะครับซึ่งเจ้าของนั้นได้นำเสื้อมาใส่กันหนาวไว้ให้ ในเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อ่าเป็นพันธุ์อะไรและเป็นเพศอะไรนะครับตอนนี้งูนั้น รอดชีวิตแล้วเนื่องจากว่าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้ช่วยกันช่วยเหลือกัน ทำให้หมาตัวนี้รอดจาก การ รัดของงูเหลือมขนาดใหญ่ที่ลากเข้ามาในป่าเพื่อหวังจะเขมือบสุนัขตัวนี้แหละนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็กำลังจะเข้ามาให้การช่วยเหลือและจับสุนัขตัวนี้ออกไปจากจุดเกิดเหตุเพื่อส่งมอบคืนให้กับเจ้าของนะครับ หนูลูกไม่ต้องตกใจนะครับหนู ไม่ต้องตกใจลูก ไม่ต้องตกใจลูกไม่ต้องร้องนะ หนูหันหน้ามานี่ลูกมา หนู หนูลูก ปลอดภัยแล้วนะครับปลอดภัยแล้วนะ เอาละครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนายวิชาจินดานินนะครับนามเรียกขานหนึ่งสี่สอง มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบนั้นก็ได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับและกำลังเดินลุยเข้ามาในป่าหญ้ารกร้างนะครับซึ่งอยู่ ในซอย หลัง ตลาดทองทิพย์นะครับหมู่ที่แปดตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อจะมาทำการช่วยเหลือสุนัขที่ถูกงูรัดและลากเข้ามาในป่าเพื่อหวังจะเขมือบกินนะครับ นี่นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยได้มาถึงแล้วนะครับและกำลังจะนำน้องหมาออกไปในที่ปลอดภัยนะครับเพื่อส่งมอบคืนให้กับทางผู้เป็นเจ้าของนะครับหนูไม่ต้องตกใจลูกไม่ต้องตกใจนะ มาช่วยนะลูกนะมาช่วยนะมาช่วยนะลูกโอ้โอ้ลูก ไม่กัดหรอกพี่ ตกใจอะกลัวพี่ ไม่ต้องกลัวนะกลับบ้านนะครับ กลับบ้านนะลูกนะ เดี๋ยวงูกัดลูกปะ ถ้าปล่อยไว้ออกไปไม่ได้หรอกพี่เดี๋ยวนี้ตกใจอยู่ในนี้แหละพี่ นี่นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็กำลังเกลี้ยกล่อมสุนัขอยู่นะครับเพราะว่า น้องอยู่ในอาการหวาดกลัวนะครับตอนนี้ โอ๊ย ครับชมโยมเลยครับลุงขอบคุณครับ โอเคพี่เอก รับนะ กลับบ้านนะลูกนะไม่ได้มารังแกหนูลูกไม่ได้มาทำร้ายหนูนะ โอเค โอเคลูกโอเคนะกลับบ้านนะลูกนะ พี่เอกอย่าให้หลุดนะพี่ถ้าหลุดเดี๋ยวยาวเลยอะ ครับครับครับโอเคตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ สามารถช่วยน้องไว้ได้แล้วนะครับกลับบ้านนะครับน่าจะมีเจ้าของนะพี่เนาะ นี่นะครับเป็นสุนัขพันธุ์ไทยนะครับน่าจะเป็นเพศอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นเพศเพศเมียนะครับ ได้ถูกงูเหลือมขนาดใหญ่ลากออกมาจากบริเวณชุมชนนะครับเข้ามาในป่า เพื่อหวังจะเขมือบนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็สามารถเข้ามาให้การช่วยเหลือชีวิตไว้ได้แล้วนะครับ กำลังนำตัวออกไปส่งมอบคืนให้กับผู้เป็นเจ้าของนะฮะ ดีใจด้วยนะลูกนะ เอ๊ะโอ้ย เอาละครับก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องสุนัขตัวนี้ด้วยนะครับ โอเครอดแล้วลูก ดีใจไหมยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่ ยิ้มใหญ่เลย <laughs> ยิ้มใหญ่เลยเออดีใจ
เดี๋ยวจะเป็นเหยื่องูเนี่ย มันรัดยังมัน
ครับ
มันรัดไม่ตาย
ลากเข้ามาจากข้างนอกเลยเหรอครับลุง
นี่อยู่ตรงนี้แล้วมันลากเข้าไปใน
อ๋อแล้วชาวบ้านเขาเห็นได้ไงครับ
ฮะ
ชาวบ้านเขาเห็นร้องเหรอครับ
มันร้อง ลูกชายไอ้หนูอ่ะ มันมาดูอ้าว
ลุงแล้วเป็นสุนัขใครจ๊ะ
ฮะ
เป็นสุนัขใครอ่ะ
คนเข้ามาซื้อคนกรุงเทพ
อ๋อมีเจ้าของใช่ไหมครับ
มี เขาไม่มาทำความสะอาดสักที
ครับมาลูกป่ะ
ระวังจะตกล้มนั่น
พี่เอก
เอาละเอาละโอ้ยคน
พี่เอกระวังนี่นะ
ฮะ
ระวังเชือก
คนมีช่วยหมาอยู่
นี่นะครับก็
เอา เหลือล้นนะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับสุนัขตัวนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย นายวิชาจินดานินนะครับนามเรียกขานหนึ่งสี่สอง ที่ให้การช่วยเหลือชีวิตสุนัขไว้ได้ยังปลอดภัยแล้วนะครับ เกือบไปรอดนะหนูเนาะเกือบตุยนะ ยิ้มใหญ่ <laughs> ยิ้มใหญ่ หมาป้าป่ะจ๊ะ
หมา หมาใครไม่รู้
<laughs>
แล้วมันมีเสื้อ
อ่าแล้วนนพี่เอกนนปล่อยลงนะพี่
เสื้อมาลองปล่อยดูที่ลองปล่อยดู
ปล่อยลงเลยโอเค โอเค
มีเสื้อด้วย หมาใครวะเนี่ย
หมาตัวเนี้ยมัน หมาตัวเนี้ยมันมันมันนักชอบปล่อยมา
เอาละครับก็
แล้ว
ท่ามกลางความปลาบปลื้มใจของชาวบ้านนะครับที่
ชอบอ่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นสามารถให้การช่วยเหลือชีวิตพ้นจากเงื้อมือของงูเหลือมขนาดใหญ่มาได้ ตอนนี้น้องก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
พี่พี่พี่วางกดเสื้อออก
พี่เอาเสื้อก่อนครับ
แล้วเข้าไปมันร้องเข้าไปมันมาได้มันลุกมาได้ไม่ได้มันเหมือนรถชนแล้วมันเสียมัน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 วนเวียนน่ะ
<laughs> เอาเสื้อก่อนลูก
อยากอยู่นะชอบเขามาชอบเขานั่นไว้ตั้งหลายวันแล้วก็เพิ่งปล่อยมันเมื่อวานนี้ พอมันลุก พอมันลุกได้เขาก็ปล่อยมา มันรอบรอบเนี้ยมัน
อ่าเจอเพื่อนแล้วลูก เจอเพื่อนแล้วดีใจไหม
เออเนี่ยไม่ไม่ไม่มีใครมารับ
อ่าได้เจอเพื่อนแล้วนะครับ ดีใจใหญ่เอาวิ่งใหญ่
งูมันกินอะไรอ่ะ มันหมามันกินไปเนี่ยเขาไปช่วยออกมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเหรอ